กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มาตามปริศนาธรรมของวัดภูกระแตนะฮะนะงวดที่แล้วก็รู้สึกว่าจะมี โชคมีลาภกันนะฮะ ลูกศิษย์ลูกหาแถวชลบุรีระยองเนาะ นะก็ก่อนอื่นนะฮะนะก็แจ้งบุญนะฮะบอกบุญนะฮะก็คือวันที่13สิงหาคมนะฮะที่สถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อมีทันใจสาขาชลบุรีนะฮะนะ วันที่ 13 นะฮะเวลา 17 นาฬิกานะครับจะมีพิธีสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีเปิดดวงเศรษฐีนะใครจะมาก็ซื้อแผ่นทองมาด้วยนะฮะนะแล้วก็ใส่ชุดขาวนะครับนะหรือว่าเสื้อขาวนะฮะนะเพื่อเสริมดวงเศรษฐีเนาะนะ ส่วนวันที่ 14 นะฮะช่วงเช้านะฮะช่วงเช้าวันที่ 14 ก็จะมีพิธีบวงสรวงนะฮะเปิดโชคนะฮะนะเช้าวันที่ 14 นะฮะใครจะมาก็ add ไลน์มาที่ผมนะฮะทักมาที่ผมนะฮะนะเดี๋ยวผมส่งพิกัดให้นะฮะหรือจะแคปหน้าจอเอาตรงนี้ก็ได้นะฮะนะก็จะมีชื่อสถานที่นะก็ไป search หาใน Google นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ นะส่วนนี้เป็น ปริศนาธรรมของงวดที่แล้วนะฮะนะก็หลายๆท่านเขาก็จะตีเป็น 694 เนาะนะ694ก็ไปตัดเล่น2ตัวก็จะมีคนถูกนะฮะนะฝั่งนะฮะฝั่งชลบุรีระยองนะลูกศิษย์ลูกหาแถวชลบุรีระยองนะได้ข่าวว่าได้คนละ1,000 2,000อยู่เนาะนะก็ ดีใจด้วยกับทุกท่านนะฮะนะ โอเคนะครับนะเป็นปริศนาธรรมของงวดที่แล้วเนาะนะก็ แล้วแต่คนตีนะฮะนะแล้วแต่คนตีแล้วแต่ดวงของแต่ละท่านเนาะท่านผู้ชมนะฮะ นะใครดวงดีใครจับถูกตัวก็ถูกไปนะฮะ <laughs> ส่วนเราไม่มีดวงนะฮะนะคนไม่มีดวงก็สู้ต่อไปนะฮะสักวันต้องเป็นของเรานะต้องมีสักวัน <laughs> ต้องมีสักวันเนาะท่านผู้ชมเนาะใจเย็นๆใจร่มๆเด้อนะก็นะมาถึงปริศนาธรรมของงวดนี้นะฮะนะของงวดวันที่16สิงหาคมนะฮะปี65เนาะนะท่านให้มาคำว่าแป5นะฮะแป5นะฮะนะถ้าฟังตามเสียงพูดเนาะแป5นี่อักษรปนี่ก็8เนาะ85เนาะนะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือ85เนาะนะส่วน อีกรูปแบบหนึ่งก็คือดูตาม ลักษณะของตัวเลขในตัวหนังสือเนาะสระแอก็เป็นเลข6เนาะนะ6นะ6มันมี2ตัวนะ66หรือว่า69เนาะท่านผู้ชมก็ลองไปสลับเล่นเอานะฮะ66หรือว่า69นะฮะนะส่วนหัวปอปลาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเลข2นะ หรือว่าจะเป็นเลข9นะ669หรือเปล่านะฮะ <laughs> หรือว่า662นะฮะนะ เก็บไปพิจารณานะฮะใครตีเก่งตีแม่นก็ลองช่วยคอมเมนต์บอกคนที่เขาตีไม่เป็นนะฮะเขาแปลไม่เป็นนะฮะนะส่วน ผมสรุปให้นะฮะเป็นแนวทางนะฮะปอปาเนี่ยผมมองเป็นเลข2นะ2นะฮะ285นะหรือว่า825เนาะ825หรือว่า625นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์สรุปให้ในช่วงท้ายเนาะนะก็ ฝาก กดติดตามนะฮะกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดจากทางช่องลุงไลฟ์สดนิวให้ด้วยนะครับนะก็ รับชมยังมีสตินะฮะร่วมลุ้นยังมีสตังค์นะครับนะงวดนี้ก็ขอให้ ทุกท่านนะฮะทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้โชคดีเฮงเฮงปังปังนะเฮงเฮงรับทรัพย์กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ให้มีแรงพลังก้าวไป ลงนะเมตตามั่งมี ไล่พูดผีเสกนี้คุณใส ขอวัดงดงามยิ่งใหญ่ สว่างใส เมื่อได้ มา ทำจากปากหลวงพ่อเมื่อได้สดับ ดิ่งลงใจซึมซับล้อมเป็นศรัทธา ให้ได้ดีผ่านพ้นภัยผ่านให้มันแน่ทอเด้อผู้ข้า ทุกสิ่งสมปรารถนา ชีวิตก้าวหน้าโชคดีมีชัย ชีวิตสมปรารถนา เหมือนคำพ่อว่า มั่งมีทันใจ